สวัสดีครับทุกคนกำลังพาทุกคนมาที่ Central World ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวรถ Xiaomi เอส ยู เจ็ด ด้วยกัน Xiaomi เขาเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่ แล้วก็เอาตัวรถเออรถที่แบบเปิดตัวไปในจีนนะแล้วแบบเฮ้ยมันแจ๋วมากเลยตัว เอส ยู เจ็ด อ่ะ เอามาโชว์เอออยู่ที่บูธภายในบริเวณงานที่เปิดมือถือด้วย ก็เลยแบบเฮ้ยตื่นเต้นแล้วก็ตอนแรกตอนแรกนึกว่าเขาโชว์อยู่วันเดียวปรากฏว่าเขาจะโชว์อยู่ในกรุงเทพถึงวันที่ ผมใจว่าถึงปลายสัปดาห์หน้านะ เดี๋ยวผมขึ้นวันที่ไว้ให้ตรงนั้น ก็เลยแบบเฮ้ยถ้างั้นตัดสินใจมาดู ก็เดี๋ยวพาไปดูพร้อมกัน เพราะว่าคงไม่ได้มีโอกาสที่แบบ เออจะเห็นรถคันนี้ได้ง่าย ๆ ในไทยตอนนี้ เพราะว่ามันยังไม่ได้มีแผนว่าจะมาขายไทย แล้วก็ตัวรถที่โชว์แน่ๆ มันคือตัวของพวงมาลัยซ้าย ก็เลยเดี๋ยวพาทุกคนเนี่ยไปดูพร้อมๆกัน Xiaomi เอส ยู เจ็ด เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดในจีนราคาสตาร์ทอยู่ประมาณล้านหนึ่งล้านสองอ่ะ แล้วก็จำได้ว่าช่วงเปิดตัวก็ข่าวแบบเยอะมาก แล้วเขาสื่อสารออกมาว่าตัวของ Xiaomi เนี่ยเออเหมือน เหมือนขายขาดทุน ยอมขายขาดทุนเพื่อแบบอยากได้ให้ลูกค้ารู้จักตัวแบรนด์อะไรแบบเนี้ยซึ่งตัวรถอ่ะ มัน มันถูกพูดถึง ในหลายแง่มุมมาก มันไม่เคยมีแบบเนี้ยในรถราคาล้านต้นๆอ่ะทุกคนเออไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยเออตัวของ Xiaomi เอส ยู เจ็ด เนี่ย ปีไหนมันจะเข้ามาขายในไทยนะตรงนั้นอ่าถึงแล้วเดี๋ยวพาไปดูทุกคนโอ้นี่นี่นี่ ให้ดูก่อน วู้ นู่น
สำหรับ เอส ยู เจ็ด เป็นรถ อี วี รุ่นแรกจากทาง Xiaomi ที่น่าจับตาเป็นอย่างมากครับ โดยชื่อรุ่นของ เอส ยู เจ็ด เนี่ย ตัวภาษาอังกฤษ เอส ยู มาจาก Speed Ultra ครับ แล้วก็ถ้าเป็นเสียงในภาษาจีนกลาง ตัวของ เอส ยู เนี่ย มันจะไปพ้องเสียงกับคำที่มีความหมายภาษาจีนว่าความเร็ว ซึ่งตัวของ เอส ยู เจ็ด เนี่ย มี สาม รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ ก็คือตัวของที่เป็น เอส ยู เจ็ด เอส ยู เจ็ด Pro แล้วก็ตัวของ เอส ยู เจ็ด Max ด้านดีไซน์ภายนอกของ เอส ยู เจ็ด นะครับ ไม่ว่าใครจะมองว่าตัวของรถ เอส ยู เจ็ด เนี่ย ไฟหน้าจะเหมือนรถรุ่นนั้นรุ่นนี้ ไฟท้ายจะคล้ายกับรถรุ่นนั้นรุ่นนี้เนี่ย ไม่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องยอมรับว่าภาพรวมของตัวรถรุ่นเนี้ย เอส ยู เจ็ด เนี่ยดูดีมากจริงๆครับ ตัวรถภายนอกที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือบริเวณสปอยเลอร์ด้านหลังของรถครับ ตอนที่ไปเดินดูเนี่ยก็แบบโอเคเห็นแล้วว่าเป็นตัวของสปอยเลอร์ไฟฟ้าอะไรแบบนี้ยกขึ้นมาแล้วก็ด้วยความที่ตัวรถที่โชว์เขายกค้างไว้เราก็มองเข้าไปแล้วก็เอ๊ะเห็นเป็นแผ่น plate ที่เหมือนแบบเป็นสีเงินเงินเงาเงาก็เหมือนเป็นโลหะเนี่ยก็เลยลองแบบเข้าไปดูใกล้ๆอ๋อมันคือตัวของสเปคระบุเรื่องของมอเตอร์ทุกคนว่าเป็นตัวของมอเตอร์ ส หมื่นหนึ่งพัน รอบนะ ตัวของการใช้กำลังไฟเนี่ยกี่กิโลวัตต์นะ ตัวมอเตอร์ตัวนี้แรงแค่ไหน แล้วก็เรื่องของแรงบิดกี่ร้อยนิวตันเมตรเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นกิมมิคเล็กๆ น้อยๆนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวของสปอยเลอร์ด้านหลัง ทีนี้มาถึงภายในรถกันบ้างนะครับ เบาะคู่หน้าจะเป็นตัวของดีไซน์ที่เป็นลักษณะแบบ bucket seat ที่เขาจะค่อนข้างโอบกระชับตัวเรานิดนึงครับ ตัวของ bucket seat เนี่ย อันเนี้ยผมไม่มั่นใจจริงว่าเป็นกับทุกรุ่นย่อยของตัว เอส ยู เจ็ด ไหม เพราะว่าตัวรถที่นำมาโชว์ในไทยอ่ะที่ผมไปดูเนี่ยก็คือมันเป็นตัวของรุ่นท็อปครับ คือตัวของ เอส ยู เจ็ด Max อาจจะเป็นเฉพาะกับรุ่นนี้ก็ได้ที่เป็นเบาะทรงนี้อยู่ในรถนะครับ ถัดมาถึงคอนโซลกลางครับ เป็นตัวของขนาดหน้าจอ สิบหก นิ้วความละเอียด สาม เค ใช้ตัว โอ เอส ของ Xiaomi เองก็คือตัวของ Hyper โอ เอส ครับ แล้วก็ที่ขอบล่างของหน้าจอเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมาก Xiaomi เขาทำการบ้านมาดี รู้ว่ารถที่เป็นสมัยใหม่พวกเนี้ยเดี๋ยวนี้จะทำเป็นลักษณะที่มันไร้ปุ่มหมดแล้วทาง Xiaomi ก็ทำเป็นปุ่มอยู่ตรงใต้จอ แล้วก็ให้แบบเป็นปุ่มกด control คำสั่งต่างๆได้ด้วยตรงนั้น อันเนี้ยผมเป็นจุดที่ชอบอีกอันนึงในตัวของ เอส ยู เจ็ด รุ่นนี้ครับ ส่วนพวงมาลัยรถ เอส ยู เจ็ด นะครับ ตรงเนี้ยจากที่เห็นเนี่ยดูเป็นแบบสปอร์ตดีครับ แล้วก็ตัวของปุ่ม multifunction ต่างๆ บนพวงมาลัยเนี่ยผมถือว่าอยู่ในระดับพอดีพอดีไม่ได้ดูเยอะเกินไป แล้วก็ไม่ได้ดูน้อยจนเหมือนกับ Tesla ที่แบบมีอยู่แค่ สอง ปุ่มอะไรแบบนั้นนะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นเหมือนแบบ control แบบหมุนลักษณะที่ให้หมุนๆเนี่ย อันเนี้ยก็มีอีกอยู่ สอง ปุ่ม สอง ตำแหน่งบนพวงมาลัยด้วย ด้านสเปครถที่นำมาโชว์นะครับ ด้วยความที่พอมันเป็นตัวของ เอส ยู เจ็ด Max เนี่ยมันคือตัวท็อปเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวรถที่มีสเปคโหดมากนะครับในรถราคาไม่ทะลุ สอง ล้านในจีนนะครับตรงนี้โดยตัวรถนะครับมาพร้อมกับการขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ All Wheel Drive นะครับมี สอง มอเตอร์หน้าหลังนะครับความแรงของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย ภายใน สองจุดเจ็ดแปด วินาทีครับความเร็วสูงสุดที่ตัวรถทำได้อยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวรถมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลวัตต์อาวครับ ผลิตโดยบริษัท แคท แอล หรือ ซี เอ ที แอล ที่หลายๆคนรู้จักนะครับ ระยะทางที่สามารถทำได้นะครับ ต่อการชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้งเนี่ย สูงสุดอยู่ที่ แปดร้อย กิโลเมตรครับ ต่อการชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้งในมาตรฐานของทางจีนก็คือ ซี แอล ที ซี นะครับ ถ้าหักลบกันไปกันมาเนี่ย ให้เป็นแบบที่เราคุ้นเคยเนี่ยก็คือตัวของ ดับเบิลยู แอล ที พี เนี่ยก็น่าจะราวๆสัก หกร้อยสามสิบถึงหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งคันครับ ด้านราคาของ เอส ยู เจ็ด Max นะครับ ในจีนเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสน หยวนทุกคนโหฟังราคาแล้วตกใจไหม เพราะว่าพอคิดเป็นเงินไทยออกมาเนี่ยกลมๆอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทครับ ลองคิดว่าถ้าเป็นราคารถในไทย หนึ่งจุดห้า ล้านบาทเราได้อะไรบ้าง เราได้ของแบบนี้ไหม ในอดีตเราก็ไม่เคยเห็นรถ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทที่มันล้ำมันว้าวขนาดนี้ ถือว่า Xiaomi เนี่ยเขามาเป็นกลยุทธ์ที่เขาบอกตั้งแต่แบบแรกๆกันเนี่ยว่าเขารุ่นเนี้ยเขายอมแบบขายขาดทุนขายไม่เอากำไร เขาเอายอดเอาแบบชื่อเสียงให้ทุกคนได้รู้จักก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในอนาคตนะครับตรงนั้น
เมื่อกี้ดูแล้วก็อย่างที่ถ่ายให้เห็นนะครับ ก็เออเป็นรถที่สวยมากเออข้างในดูดีมาก แล้วก็อย่างที่เราเห็นกันตั้งแต่ตอนเปิดตัวสำหรับคนที่แบบติดตามข่าวก็จะแบบหุ้ยราคาล้านต้นๆในจีนอะไรแบบนี้เนาะเออข้างในนี่เกินราคารถ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ล้านบาทในไทยไปมากเออก็ผมว่าเมื่อกี้ยังยังแบบคุยกับ staff ที่เขาดูแลอยู่ตรงรถเลยว่า เอามาขายเลยเถอะอย่าเอามาแค่โชว์เลยเออตรงนั้นเพราะว่ามีแต่คนมาถามว่าขายแล้วเหรอเปิดจองแล้วเหรอตลอดเวลาอะไรอะตอนที่ผมดูเมื่อกี้คำถามสำคัญคือตัวของรถ Xiaomi จะขายเมื่อไหร่เมื่อกี้ผมว่าเอาจริงก็ยังไม่มีใครตอบได้นะครับเอ่อทาง staff ที่เขาดูแลรถรอบๆในบริเวณงานเขาก็ตอบได้คร่าวๆอาจจะแบบสองปีหรือแบบสามปีอะไรแบบนั้นก็คือจริงๆก็ยังไม่มีใครรู้กำหนดจนกว่าทางบริษัทนะทาง Xiaomi ในจีนเขาจะประกาศว่าแบบโอเคเขาจะผลิตตัวของพวงมาลัยขวาแล้วก็จะเริ่มขายต่างประเทศเพราะว่าตอนเนี้ยที่ขายดีๆเนี่ยคืออยู่ในจีนทั้งหมดเลยนะทุกคน ส่วนตัวผมคิดว่าตัวของ Xiaomi เอส ยู เจ็ด เนี่ยไม่น่าจะมาขายไทยได้ในแบบปีหน้าอะไรแบบนี้นะผมคิดว่าถ้าจะมาขายไทยโหอย่างเร็วก็อืมอ่าสมมติถ้าเป็นปีหน้าจริงก็คือปลายปีหน้าอะไรแบบนี้ก็คือผมว่าตัวของ Xiaomi เองเขาก็ต้อง set up เรื่องของการบริการเรื่องของการวางแผนในการที่จะออกมาบุกต่างประเทศแล้วก็ต้องทำ service ในเรื่องของรถนะตรงนั้นมันไม่ได้ง่ายเหมือนมือถือที่แบบเฮ้ยเราเห็นเปิดตัวในจีนหรือแบบในต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วแบบแป๊บนึงมันมาขายไทยแล้วแต่คือรถมันเป็นตัวของสินค้าที่มันต้องการ service อยู่ด้วยมันต้องการเรื่องของแบบอาศูนย์บริการอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นการที่ตัวของรถ Xiaomi จะมาได้ผมว่าปีหน้านี่ถ้ามาได้แบบภายในปีหน้าต่อให้เป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาปีหน้านะก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากแต่ผมคิดว่าถ้าอย่างเร็วสุดก็คือปีนี้ยี่สิบสี่ปีหน้ายี่สิบห้าอ่ะสองพันยี่สิบหกอ่ะเร็วสุดอ่ะผมผมให้ประมาณนั้นนะถ้าแบบเร็วสุดในความคิดผมตรงนั้นส่วนเรื่องราคาก็ลองทายกันดูครับจากที่ผมพาไปดูเนี่ยผมว่าเฮ้ยวัสดุมันดีดีแบบดีมากๆดีกว่าดีกว่าในรถเอาเอาเป็นว่าในรถราคา ให้ให้ถึงสองล้านบาทในไทยเลยผมว่าวัสดุของ ยิ่งข้างในของตัว เอส ยู เจ็ด อ่ะโอ้มัน ไม่น่าจะมีใครสู้ตัวนี้ได้ในรถราคาไม่เกินสองล้านบาทในไทยไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเทสลาโหเทสลานี่ตัดออกไปแล้วเพราะว่าข้างในแบบมันไม่มีอะไรเลยในกลุ่มรถจีนด้วยกันเท่าที่เคยเห็นผมคิดว่าตัวของ เอส ยู เจ็ด ตัวเนี้ย ข้างในก็ดีกว่าทุกๆแบรนด์ที่ผมเคยเห็นนะถ้าจะมีที่สูสีกันแล้วผมยังไม่เคยเห็นตัวรถอ่ะผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวของ Xpeng Xpeng เอ่อ Xpeng เนาะตรงนั้นที่เอ่อเริ่มขายในไทยแล้วตรงนั้นยังไม่เคยเห็นตัวนั้นเหมือนกันว่าข้างในเนี่ยมันเป็นแบบโหหรูหราหมาเห่ายังไง แต่คือตัวของ Xiaomi เอส ยู เจ็ด เนี่ยต้องยอมรับเลยว่า Xiaomi เขาทำการบ้านเนี่ยเรื่องของแบบการออกแบบดีไซน์ต่างๆ รวมถึงข้างในเนี่ยออกมาได้ดีจริงๆ ส่วนตัวผมอ่ะพอเห็นข่าวแล้วก็ตามข่าวตัวของ Xiaomi มาเรื่อยๆอ่ะเอ่อเข้าใจว่า Xiaomi น่าจะเปิด ตัวของรุ่นที่เป็นเหมือนอ่ะหน้าตาอาจจะคล้ายๆกับตัว เอส ยู เจ็ด อ่ะแต่เป็น เอส ยู วี อีกทีหนึ่งอ่ะยิ่งถ้าผมว่าถ้าเปิดตัว อันที่เป็นตัวของ เอส ยู วี นะโหมันจะแบบตลาดแตกมากอ่ะเออยิ่งเอาจริงถ้าถ้าออกมาขายนอกจีนแล้วมาตะลุยด้วยตัวของ S ที่เป็นตัว เอส ยู วี ก่อนนะตรงนั้น แล้วค่อยๆตามมาเป็นตัวของซีดานตัว เอส ยู เจ็ด เนี่ยก็ยังได้นะในความคิดเห็นของผมนะ ใครมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ เกี่ยวกับตัวของรถ อี วี Xiaomi เอส ยู เจ็ด คันนี้คิดว่าถ้ามาขายในไทยอ่ะเอา สองสาม อย่างนะเล่นกันสนุกๆก็คือ คิดว่าจะมาขายไทยเมื่อไหร่ แล้วก็สองคือคิดว่าราคาของคันนี้ถ้ามาขายไทยราคาจะเริ่มต้นที่เท่าไหร่เออถ้าเป็นตัวของ เอส ยู เจ็ด ธรรมดาอะไรแบบนี้ก็ลองทายเล่นกันดูครับสำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับกับการพามาดูตัวของรถ อี วี ของ Xiaomi เอส ยู เจ็ด ครับสำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ